ช่วงรู้สู้โรคช่วงนี้ค่ะ เราจะพูดถึงอาหารริมบาทวิถีกับสุขภาพ ร่วมพูดคุยกับอาจารย์เอกราชบำรุงพืช อาจารย์ประจำวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของอาหารริมบาทวิถีคืออะไรคะ
ครับผม อาหารริมบาทวิถีถ้าพูดแบบ ชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาเข้าใจง่ายๆเลยก็
ค่ะ อาหารริมทาง
ฝรั่ง ถูกต้องครับอาหารริมทางหรือบางคนเรียกอาหารริมฟุตบาทที่มีขายริมฟุตบาท
ค่ะ
นะต่างประเทศเรียกสตรีทฟู้ด
อ่า
นะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอาหารริมบาทวิถีเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น
ค่ะ
เอกลักษณ์หรือวัฒนธรรมด้านอาหารของสังคมไทยเรา
ของ ใช่ค่ะ
เพราะไปต่างประเทศนี่เป็นไงครับ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
ก็จะเป็นแบบรีสอร์ทอยู่ในร้านอาหารค่ะ
ใช่อยู่ในร้านอาหารอยู่ในตึกต่างๆแต่บ้านเรานี่โอ้โหรถเข็นแผงลอยอะไร
ค่ะ เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดริมบาทวิถีหรือฟุตบาทเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ เราสามารถที่จะไปเลือกกินได้แบบสะดวกสบาย
ใช่
บางที่นี่มีกันแบบเป็นแถบเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม ถูกต้อง
เลือกไม่ถูกเลยกินทุกอย่างเลยค่ะพอกินทุกอย่างแบบนี้ก็จะน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับผม
อ๋อ
นี่อาหารริมบาทวิถีเนี่ยโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเองในยุค
ค่ะ
New Normal ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราต้องควบคุมแล้วก็ป้องกันเจ้าโควิด -19 นะแล้วเราต้องยกระดับอาหารริมบาทวิถีนะครับตอนนี้ทางกรมอนามัยเองทางสสสเองนะครับก็พยายามส่งเสริมที่จะให้อาหารริมบาทวิถีเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการ
ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และความปลอดภัยด้านอาหารหรือ Food Safety เพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยเราไปรับประทานส่วนใหญ่แล้วเรื่องของ Food Safety เป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะตอนนี้เองที่มีเจ้าโควิด
สำคัญมากค่ะ
-19 มาถ้าไม่ถูกสุขลักษณะ
อืม ค่ะ
มันปนเปื้อนได้ง่ายมากใช่ไหมครับ
อืม เราก็จะติดเชื้อโรคต่าง
ถูกต้องครับแล้วไม่ใช่เชื้อโรคอย่างเดียวบ้านเรารถเมล์เอ่ยนะครับควันรถเอ่ย
ๆควันรถ หมอก
ถ้าไม่ได้ปกคลุมให้ดีเป็นไงครับ
ฝุ่นละอองต่างๆเหมือนเราก็
ฝุ่น ละอองมลภาวะ
กิน ควันรถกินฝุ่น
<laughs> ทั้งหลาย ใช่ครับผม
กินดินเข้าไปด้วย
ใช่
ฝนตกอีกความชื้นมาอีกเชื้อราอยู่ในอาหารไปด้วยเลยอ๋อ
ถูกต้องครับผม ใช่ งั้นเรากินเนี่ยริมบาทวิถีเอาง่ายๆเช้ามาบางคนเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมี ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ง่ายมากสะดวก
ง่ายมากเลยปิ้งปิ้งไม่ใช่แค่ควันจากเตาถ่านอย่างเดียวควันรถเมล์
เร็ว ควันรถริมทางมาด้วยอ๋อ
<laughs> ควันรถริมทางมาด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ต้องมีหลักการในการเลือกให้มันถูกสุขลักษณะโดยเฉพาะในยุค New Normal แล้วอาหารริมบาทวิถีเนี่ยควรจะปรุงสุกใหม่สดสะอาด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ ควรจะต้องมีภาชนะปิดคลุมให้ดีนะครับ
ค่ะ
ในที่ขายสมมุติว่าเอาง่ายๆเลยหมูปิ้งอย่างเงี้ยครับคุณต้นอ้อก็ควรจะมีพลาสติกถูกไหมครับในการที่จะปิดวางไว้บนถาดไม่งั้นนี่
ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ริมทางอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ครับฝุ่นเอยควันเอยแล้วบ้านเรานี่เป็นไงครับฝนตกบ่อย
ใช่ค่ะ
นะครับฝนตกบ่อย เวลาฝนโดนพื้นถนน
พื้น
ฝุ่น
ต่างๆอ๋อ
ละอองมันก็ขึ้นมา แล้วในอาหารทั้งหลายแหล่เอ่ยกล้วยทอดกล้วยปิ้งกุ้ยช่ายเอ่ยพวกนี้มันก็ซึมซับเข้าไปอยู่ใน
อืม อาหารของเราได้เหมือนกัน
อาหารริมบาทวิถีถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือจริงๆต้องฝากไว้สำหรับผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ครับผม
เวลาที่ ทำอาหารให้กับผู้บริโภคเราก็มีภาชนะปิดเพราะจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตู้ให้เราเวลาเราปิ้งย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไว้ในตู้
ถูกต้อง ใช่อันนี้ดีที่สุดเลยปิดสนิทเลย
ซึ่งปิดสนิทเลยไม่มีฝุ่นไม่มีละอองไม่มีแมลงวันเข้าไปปนแล้วก็สร้างเชื้อโรค
ใช่ครับผม ความสะอาดก็เหมือนกันเชื้อโรคเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วอาหารริมบาทวิถีเนี่ยมีโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม เยอะมากจริงค่ะแต่ว่าเราจะเลือกยังไงเพื่อให้ดีกับสุขภาพของเรานอกจากเราดูแล้วว่าร้านตรงนี้สะอาดแล้วเราต้องดูอะไรอีกบ้างคะ
เรื่องของ เมนูที่เราเลือกก็สำคัญ
ค่ะ
นะครับว่าพยายามที่จะลดละเลี่ยงหวานมันเค็มถ้าเราดีต่อสุขภาพคุณค่าทางโภชนาการเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องพิจารณาเป็นแต่ละเมนูไปนะครับนอกจากเรื่องมลภาวะการภาชนะที่ปิดคลุมดีแล้วนะครับความสะอาดพวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับพูดง่ายเชื้อโรคนั่นเองไม่งั้นฝรั่งเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เวลามาเมืองไทยโอ้เขาตื่นตาตื่นใจมากกับ
ใช่
อาหารริมบาทวิถีแต่เวลาซื้อไปแล้วเป็นไงครับบางทีท้องเสียถูกต้องโดยเฉพาะในน้ำแข็ง
กินแล้วท้องเสีย อ๋อน้ำแข็งนะคะ
น้ำแข็งซึ่งน้ำแข็งเองเนี่ยเป็นพาหะ นะครับ
นำเชื้อโรคมา
ถูกต้องพวกโคลิฟอร์มแบคทีเรียทั้งหลายแหล่ที่จะทำให้ท้องเสียอุจจาระร่วงได้นะครับแต่ถ้าคนไทยบางทีเฮ้ยภูมิคุ้มกันดีหน่อยนะต่างชาตินี่เขาไม่เคยเจอใช่ครับเขาก็มีโอกาสท้องเสียได้นะครับ
ค่ะ อืม เรากินบ่อย <chuckles> ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วต้องแยกน้ำแข็งที่เอาไว้แช่ของกับน้ำแข็ง่ที่เราจะต้องให้ผู้บริโภคต้องแยกกัน
ใช ถูกต้องถูกต้องไม่งั้นนี่แบบว่าปนกันหมดเลยแล้วที่ตักก็ควรจะแบบแยกไว้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมือเลอะๆบางทีไปเข้าห้องน้ำมาอะไรมาแล้วล้างมือไม่สะอาดแล้วก็มาจับด้ามตักน้ำแข็ง
แยกกัน ค่ะ อา ก็มีเชื้อโรคติดอีก
แล้วก็มาใส่แก้วใส่ถุงแล้วก็เอาด้ามจับนั้นน่ะ
วางไว้ที่เดิมค่ะ
ถูกต้องเอาที่ตักน้ำแข็งวางไว้ในตู้
วางไว้ในน้ำแข็งเลย
เหมือนเดิมในน้ำแข็งมันก็คลุกเคล้าไปอยู่ตรงนั้นมันก็คลุกเคล้าเชื้อโรคไปด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องพึงระวังนะครับในเมนูต่างๆเนี่ยที่ดูส่วนใหญ่ริมบาทวิถีนะครับพวกยำต่างๆส้มตำนี่มีอยู่เยอะมากเลย
อืม อืม เยอะมากแล้วก็ของทอดเยอะด้วย
ของทอดใช่ครับผม
ไก่ทอดหนังไก่ทอด
ส่วนใหญ่ดูแล้วไม่ค่อยจะ healthy เท่าไหร่ใช่ไหมครับผมแต่ว่า
ไม่ค่อย healthy แต่เราก็ชอบจัง <chuckles>
ชอบอย่างโดยเฉพาะหนุ่มสาวชาวออฟฟิศพอพักกลางวันพักเที่ยงมาก็โอ้โหมุ่งตรงไปแล้วอาหารริ่มบาทวิถีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ใช มันง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากอืม
รวดเร็วมากเลยอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะต้องพึงระวังนะครับคือผลไม้ตู้ที่มีขายเป็นตู้ตามริมบาทวิถีถ้าเกิดว่าปอกสดๆใหม่ๆเลยสมมุติคุณต้นอ้อไปซื้อเอา
ค่ะ
ฝรั่ง
ใช่
ลูกหนึ่งเอา
มะม่วง
มะม่วงลูกหนึ่ง
สับปะรด
ปอกใหม่ๆอันนี้ก็ยังโอเคอยู่แต่บางทีเราก็ต้องระมัดระวังเนาะบางทีปอกไว้แล้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราดูแล้วแบบอุ้ยอันนี้ปอกไว้นานแล้วก็ต้องระวังเพราะว่าพวกนี้บางทีเขาแช่ในน้ำแข็งแล้วถ้าน้ำแข็งมันไม่สะอาดแช่ไว้เลยนึกออกใช่ไหมครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ปอกแล้วแช่เลยแล้วเราก็กินเลยอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้นะครับก็ต้องพึงระวังไว้นะหรือบางทีเนี่ยพวกมะม่วงนะครับหรือฝรั่งดองหรืออะไรต่างๆอาจจะมีการแช่ขันทศกรอะไรพวกนี้
อืม อ๋อ
ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้
มันส่งผลเสียยังไงนะคะพวกของดองของที่เขาแช่
ของหมักของดองแน่นอนคือนอกจากโซเดียมสูงแล้วไอ้พวกสารทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็นเหมือน
อืม
food additive เนี่ยนะครับมันก็อาจจะไปทำลายสุขภาพนะคือหนึ่งคือบางคนมีอาการทางระบบทางเดินอาหาร
อืม ค่ะ อืม
นะครับอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหรืออะไรต่างๆได้ด้วยเหมือนกันถ้าเรากินต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่ได้รับประทานบ่อยนะบางคนชอบกินซ้ำๆนี่มะม่วงดองอันนี้ฝรั่ง
ค่ะ อืม กินทุกกลางวันเลยค่ะ
ดองฝรั่งแช่บ๊วย อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันหวานหวานบางทีหวานติดลิ้น
เออ
อันนั้นก็ต้องพึงระวังแล้วรับประทานต่อเนื่องสารพิษเหล่านี้มันก็สะสมสู่ร่างกายได้นะโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรืออายุเพิ่มมากขึ้นกระบวนการกำจัดสารพิษของร่างกายก็ลดน้อยถอยลงถูกต้องครับผม
อืม อืม ลดลง อา
แต่ไม่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ห้ามกินอาหารริมบาทวิถีสามารถที่จะรับประทานได้แต่อย่างที่บอกครับว่าเราก็ต้องยกระดับด้วยโดยเฉพาะในยุค
อืม
New Normal นะครับพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายแหล่ก็จะต้องทำให้ถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะมันมีข้อมูลวิจัยอันนึงครับที่ฝากไว้คืออาหารริมบาทวิถีส่วนใหญ่นี่หวานมันเค็มจะเยอะมากใช่แล้วน้ำมันอย่างเงี้ยน้ำมันทอดซ้ำ
อืม ค่ะ อืม เยอะมาก เป็นยังไงบ้างคะน้ำมันทอดซ้ำ
ทอดกล้วยทอดทอดปลาท่องโกซ้ำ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 มันก็จะเกิดพวกสารก่อมะเร็งพวกอะคริลาไมด์ทั้งหลายแหล่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนช่วยกันร่วมมือกันค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมร่วมมือกันถูกต้องครับผม
เป็นการยกระดับอาหารริมบาทวิถีของประเทศไทยเรื่องของความสะอาดเนี่ยสำคัญมากจริงภาชนะต่างๆของที่เราเก็บทุกอย่างต้องสะอาดรวมไปถึงตัวของแม่ค้าเอง
ถูกต้อง ใช่ถูกต้องครับ
แม่ค้าเองเล็บมือทุกอย่างผมเผิม
หมวกคลุมผมใช่ครับ
คุมผมนะคะหน้ากากต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเสื้อผ้าทำความสะอาดเรียบร้อยเลยแล้วร้านเราเนี่ยก็จะมีลูกค้าเยอะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เอกราชบำรุงพืชค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม